จากกรณีนางเอกซุปตาร์นะคะอั้มพัชราภาไชยเชื้อและก็เอศุภชัยนะคะผู้จัดการส่วนตัวเข้าปรึกษากับทนายความชื่อดังทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด ซึ่งได้โพสต์ให้ข้อมูลว่านางเอกสาวถูกบริษัทดาราดังคนหนึ่งค่ะนำรูปไปใช้บนกล่องผลิตภัณฑ์ทั้งที่หมดสัญญาแล้วทำให้ชาวเน็ตนะคะต่างวิพากษ์วิจารณ์กันหนัก เนื่องจากที่ผ่านมานะคะนางเอกซุปตาร์อย่างอั้มพัชราภาเนี่ยแทบจะไม่เคยมีปัญหากับใคร ทั้งยังมีการหลุดชื่อดาราดังนะคะ ดาราชอช้างหรือไม่ และถกกันสนั่นว่าอั้มพัชราภาเนี่ยถึงกับปรึกษาทนายความเตรียมฟ้องร้องดำเนินคดี อยากให้เคลียร์ใจตกลงกันได้นั้นนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านพิธีกรชื่อดังมดดำคชาภาก็ได้ออกมาเผยในรายการหนึ่งนะคะหลังมีประเด็นร้อนที่สาวอั้มพัชราภาออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้ด้วยว่ามดดำได้มีโอกาสพูดคุยกับดาราดังคนดังกล่าวนะคะ สอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไร ก็ได้คำตอบมาว่ากำลังเคลียร์กับสาวอั้มพัชราภาอยู่ และน่าจะเคลียร์ปัญหาและความเข้าใจผิดกันได้ลงตัวใกล้จะจบแล้วโดยมดดำนะคะยังเผยต่อว่าถึงข้อมูลบอกใบ้นะคะถึงดาราดังด้วยว่าก็น่าจะเคลียร์กันได้ เพราะยังไงก็เป็นคนวงการเดียวกัน พูดคุยกันได้และดาราคนนั้นนะคะก็อยู่ในยุคไล่เลี่ยกับอั้มพัชราภาอยู่แล้ว ซึ่งล่าสุดวันนี้เองนะคะสาวอั้มพัชราภาก็ได้ควงเอศุภชัยนะคะผู้จัดการส่วนตัวมาออกงานอีเวนต์ค่ะก็ไม่พลาดออกมาอัปเดตถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะโดยเรื่องนี้เองค่ะเจ้าตัวก็ได้เผยว่าก็อยู่ในระหว่างการคุยจริงๆที่ผ่านมาก็เคยคุยกันไปหลายครั้งแล้ว แต่อันนี้ก็อยากให้มันเร็วที่สุดมันยืดเยื้อมานานมากแล้วเป็นปีแล้วค่ะคือหมดสัญญาแล้วเผอิญว่าที่ผ่านมาอาจจะอลุ่มอล่วยเพราะคิดว่ายังขายไม่หมดแต่ที่ไปเห็นล่าสุดคือหมดสัญญาแล้วแต่เพิ่งลงวันที่ผลิตบนกล่องก็เลยขอคุยกัน
ก็อยู่ระหว่างการคุยจริงๆที่ผ่านมาก็เคยคุยกันไปหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อันนี้ก็คงแบบว่าอยากให้มันเร็วที่สุด
อืม
ค่ะ
เนาะมันก็ยืดเยื้อมานานมากแล้ว
นะยืดเยื้อมานาน
อืมจริงๆมันทิ้งเวลามากี่เดือนกี่เป็นปีได้ยัง
ค่ะ
สำหรับการหมดสัญญาของพี่อ้ำ
เป็นปีแล้วค่ะ คือหมดสัญญาแล้วเผอิญว่าที่ผ่านมาก็อาจจะ บอกว่าเอ้ยหมดแล้วนะ
อารุ่มอร่วย
อืม
อารมณ์อร่วยหมดแล้วนะแต่คิดว่าขายไม่หมดแต่เผอิญว่าไปเห็นล่าสุดนี่คือของที่หมดสัญญาแล้วเพิ่งลงผลิตในขวดเอ้ยใน
อืม อืม
อ๋อก็คือดูวันที่ผลิต
กล่อง
คือเป็นล็อตใหม่
เป็นหลัก
ใช่ค่ะก็เลย
อืม
ก็ขอคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเราได้พูดคุยกับ หลายๆรอบแล้วอะค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
เราก็เลยต้องเหมือนถึงขั้นได้มาปรึกษา
อืมอืม
แต่ ทางนั้นทางบริษัทเขาก็ยินดีค่ะ
อืม
ยินดี
ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่
หลัง
ใช่น่าเอ็นดู
แต่ตอนนี้ก็คือปรึกษา
คือแต่ก็เข้าใจว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเนาะอะไรเงี้ยเราก็
อืมอืม
รู้อะไรเงี้ยค่ะแต่นี้ก็มาปีหนึ่งแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเอาให้เร็วที่สุดหน่อย
อ๋อคือระยะทิ้งระยะเวลามา1
อืม
ปีหลังจากหมดสัญญา
ใช่
อืมหลังเออหลังจาก
โอ้ถือว่านาน
ก็ประมาณ
ที่หมดรูปไปแบบว่าทางนู้นได้ติดต่อมา
คือติดต่อตลอดค่ะแต่เราอยากได้เงินเร็วๆเนาะ
อืม อืม
แค่นั้นไม่ได้มีอะไร
อ๋อถึงเรื่องเงิน
อ้ามตรงไปเปล่า พี่อึ้งเลยอ่ะโอเคตามนั้นเลยต่อเลยพูดต่อได้เลย
ก็อยากเคลียร์เนาะเอาเป็นว่าถ้าเคลียร์กันได้เรื่องเงิน
จะ
น่าจะเคลียร์กันได้ค่ะ
ลงตัวก็คือจบ
เคลียร์ได้
แต่คือว่าแต่ก็อยากให้เอาของออกเร็วๆเผื่อเราจะต้องมีอนาคตเราทำอะไร
มีอนาคตตัว
พรีเซนเตอร์ตัวอื่น
ตัวอื่นมันติดอยู่ที่อ้ำทำอะไรไม่ได้เพราะคน
อืม
อืม
ที่จะจ้างเขาก็เห็นว่าอ้าวทำไมมีอันนี้อยู่แล้วก็
คนคิด
อืม
ยืนยันไปแล้วว่าหมดสัญญาแล้วจริงๆหมดมานาน
อืม
ปีหนึ่งแล้ว
มากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมความเสียหายเยอะไหมคะพี่อ้ำ
อย่างนี้การที่ติดต่อทนาย
ก็ไอ้นั่นค่ะ
อืม
แต่อันนี้คือเราเป็นไม่ได้ดำเนินคดีทางศาลแต่แค่เป็นการตกลงในข้อเสียหายที่ละเมิด
ใช่ค่ะตอนนี้เพิ่งติดต่อทาง ทนายตั้มไปเองให้ท่าน
ทนายใช่
อืมอืม
ใช่ค่ะ
เรื่องทุกเรื่องก็ให้ทนายตั้มจัดการแล้วกันเพราะเราก็ไม่รู้ข้อกฎหมายหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อืม อืม
เขาได้บอกไหมคะว่าทำไมเขาถึงจัดการ
ไม่มีเหตุผลเลยเพราะก็เข้าใจเหตุผลของ
ไม่ได้
อืมอืมอืม
เขาเนาะอะไรเงี้ย
ด้วยอาจจะยุ่งด้วย
ไม่ ได้แย่อย่างนั้นหรอกค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
เราเรียกค่าเสียหายในการละเมิดไปจำนวนเท่าไหร่
ระบุเออระบุจำนวนเงินได้ไหม
ไม่ได้เยอะเลยเรียกปกติค่ะ
เออเป็นแต่เป็นหลักล้านอยู่แล้วนะพี่
อุ๊ย ก็ใช่สิ
เกิน
ก็เออ
หลักล้านก็หลักแสน
ลูก
เออระดับแม่อ้ำเนาะอ่าโอเค
มากกว่าเยอะ
โอเค
สำหรับเรื่องนี้นะคะจะเคลียร์กันจบสวยไหมนั้นต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ